ต้องไม่หวาน ต้องเอาให้สะเด็ดน้ำด้วย
เทโพ ผักบุ้งเยอะมาก
เยอะมากเลย แกงน้อยๆก็ไม่พอลูกค้า
เนี่ยเอาออเดอร์มาก่อนแล้วเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานน่ะ
ใช่ จดมาแล้วแหละ
กี่สิบถุงอ่ะ
จดมาหลายเจ้าเหมือนกันนะเนี่ย
เขา ตอนนี้มีคนมาส่งไหมวันนี้วันธรรมดา
มี
มีคนส่ง
มอเตอร์ไซค์ที่นี่แหละ
กินปลาทูกังออกมา เคี่ยวปลาใช่ไหมให้ปลาสุก
ให้ปลาสุก
หอมเลยอ่ะหอมปลา ตอนนี้ยังไม่มีกลิ่นของความเป็นเทโพนะ
ใช่ใช่
เพราะมันยังไม่ได้มีอะไรลูกมะกรูด
ยังไม่ได้ใส่ลูกมะกรูดเลย แต่จานปลาทูกังก็น่าจะมาต้มกะทิใบมะขามอ่อนอร่อยนะ
ใช่
เนาะ
เหมือนเราต้มปลาสลิดอ่ะ
แต่ เออใช่ใช่
เมนูเนี้ยเจ๊อ๊อดทำไหม
แต่ ลูกค้าไม่รู้จักกันสักคน
ใช่ไง
คนสมัยใหม่ก็ไม่รู้จัก
ผมมารู้จักแล้วผมก็อยากกิน
ใช่
ต้มกะทิ
ใช่ ก็เลยไม่ได้ทำเลย
ปลาสลิด อันเนี้ย <coughs> พูดเนี่ย FC สนใจคอมเมนต์มา เจ๊อ๊อดจะได้ทำ
แต่ใบมะขามมายังไม่รู้นะ
ใบมะขามใช่ไหม
ยอดมะขามอ่อนอะ
ถ้ามาเรีย
นะ
กเลยนะ ชอบกินมากเลยต้มกะทิ
ใช่อร่อยนะ
ปลาสลิดยิ่งใส่มะดันนะ
อืม
คือน้ำลายเลยเนี่ย
มะดันก็มีหน้าฝน
ใช่ไหมถ้าใส่มะดันด้วยนี่จะหอม
ใช่
จะแบบเอาเปรี้ยวมะดัน
ใช่เนี่ยเอาผักบุ้งใส่หม้อนี่เลย
เปรี้ยวใบมะขามอ่อน
เดี๋ยวเราก็เทน้ำแกงนั่นแหละ
เราลงหม้อไว้ก่อนเลยเนาะ
ใช่
ที่เจ๊อ๊อดบอกต้องมีสเต็ป
<laughs>
เพราะว่าเราทำไอ้ ผักบุ้งสุกแล้ว
ใช่ นี่ทำไมลวกใส่หม้อไม่ได้นะ
ใช่ฮะเยอะเกิน
เยอะมาก
แล้วก็บรรดาเดี๋ยวจะทอดเนี่ย
ใช่
พวกเนี้ยกินกับเทโพเนี่ยนะอร่อย
<laughs> สวยอ่อน
อืม
ใส่เกลือไปหน่อยใส่เกลือไปหน่อย
เกลือลง ปรุงตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
ไม่เดี๋ยวก็เทใส่นี่เลย
แล้วปรุงเพิ่ม
อะไรขาดไม่ได้น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียก
ไหนมะกรูด
ลูกมะกรูด จานนี้ดูลูกมะกรูด <laughs> ลูกมันเริ่มเลย
อือหือ
แค่นี้ กำมือหรือไม่มิดเลยกำไม่มิดเลย
<laughs> กลิ่นหอมมาถึงนี่เลยอะมะกรูดอะ
หอม หอมมาก ล้างน้ำก่อน6 ลูกใหญ่ๆเลย ไม่มีเวลารับ
เจ๊อ๊อดไม่นิยมรับมีดไม่คมเปลี่ยน
เนี่ย รับเหมือนกันแต่ถ้าว่างถ้าไม่ว่างก็ไม่ได้รับคือลูกค้าเรารออยู่เนี่ยเอาเล่มนู้นเปลี่ยนเล่มนี้อะไรเงี้ย
เพราะเราปอกสับปะรดไง
ใช่แป๊บเดียวก็ทื่อแล้วมีด เนี่ยเขาบอกดูในคลิปอ่ะจริงไม่จริงไม่รู้นะเขาบอกคนแก้ไอเนี่ยเอาลูกมะกรูดไปย่างไฟอ่ะ แล้วก็มากินแก้ไออะไรเงี้ย
อ๋อ
เขาบอกเห็นผลทันตาเลยแต่มันจริงๆของพวกนี้สมุนไพรอ่ะลองได้ไม่เสียหายเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าเราเป็นอยู่อย่างเงี้ยเราก็น่าลองไม่ทรมานเราด้วย
มันไม่เป็นพิษ
มันไม่ใช่สารเคมี มาแล้ว ตักใส่นี่เลย อ๋อจานนั่นนะชิ้นใหญ่
ใช่ แกงโบราณ
หมายขอนมกระป๋อง ใช่ผัดชา ทิ้งไปเลยเอามาทำอะไร
สมัยมาส่งน้ำมะขามเปียก
แกงเทโพต้องเปรี้ยวนำ
จ้ะ
แต่บางบ้านเขาจะหวานนำแต่ว่าจะทำเปรี้ยวนำ
อืมล้างกระทะเลย อร่อยตรงนี้แหละ
ใช่เสียดาย
น้ำล้างกระทะน้ำล้างครกเนี่ย
อืม ปลาสวยนะ
อืม หน้าตาดีมาก
หน้าตาดี คนทำหรือกับข้าวอาจารย์ <laughs> อาจารย์อุ้ยโดนกระเด็นมะ
ให้ FC ตอบ
อ๋อจุดไฟก่อนจานตอนนี้จะร้อนแล้ว
เปิดไฟ อืม
เอ้ย
มาละนม <laughs>
เดี๋ยวผัดชาค่อยใส่
ลุงไหมไม่ใส่เสื้อเหมือนเดิม
เออเขาเป็นคนอย่างเงี้ยแข็งแรง
มันร้อนร้อน
หัวกะทิไว้ใส่ทีหลังเลย
นี่ก็คือยังไม่ได้ใส่หัวนะเพื่อนๆ
ยัง น้ำผักบุ้งน่าจะออกอีก ขอใส่ลูกมะกรูดน้ำมะกรูด กลัวเม็ดหล่นไป
บีบน้ำแล้ว
เม็ดหล่นแล้วขม
บีบน้ำแล้วลงทั้งหัว
ใช่ เอาทั้งกลิ่นเอาทั้งน้ำด้วยไง
จ้ะ
ร้อนจัง
กลิ่นมันจะอยู่ตรงผิวใช่ไหม
ใช่
ลูกค้ามาแล้ว
สวัสดีค่ะ มีกำลังทำ ยังไม่เสร็จเลย <laughs> พอดีอาจารย์เขามาขอถ่ายก็เลยทำเมนูที่
อืม
จะเสร็จประมาณกี่โมงอ่ะเจ๊
ตอนนี้ตี 4
ก็ประมาณเกือบ6 โมงเรียบร้อยอ่ะ ใช่ เอาก็สั่งไว้ได้
ขอเบอร์ไว้ได้ไหม
ได้เม้มไปเลย 0
วันนั้นหนูซื้อไปอร่อยแล้วพอดีคิดว่าเสร็จจะซื้อไปฝากเขา
ซื้อไปอร่อยเนี่ยกำลังจะลวกปลาเนี่ย
อืม
เบอร์เจ๊คะเบอร์อะไรคะ
081
ยืนยันด้วยลูกค้า
081
705
705
4063 4063 นะ
081-705-4063 ชื่อเจ๊อะไรคะ
จ้ะ ออส
เจ๊อ๊อดโอเค
เนี่ยเดี๋ยวปลาเนี่ยเห็นไหม
โอ้อร่อยนะ
อืม
จ้ะ
ขอบคุณมากค่ะ
จ้า อีกแป๊บหนึ่งก็มาได้
กิน กินใบมะกรูดฟุ้ง
โอ้วันนั้นซื้อไปอร่อย <laughs> น้ำก็เริ่มออกแล้วนะ
ยืนยันโดยลูกค้าฮะ
คนติดใจปลากายทำเท่าไหร่ก็ไม่พอ ใส่น้ำมะขามเปียก สูตรเข้มข้นอะไรก็ได้นะแต่แล้วแต่
อืม
อันนี้ต้องใส่น้ำตาลนี้ น้ำตาลมะพร้าวอ่ะ
ต้อง เปรี้ยวๆหวานๆเนาะ
ใช่แต่เปรี้ยวนำเปรี้ยวนำ ใส่ผงไปหน่อย เอาน้ำตาลทรายหน่อยนะเพราะมันต้อง ความหวานไม่เหมือนกันนะ น้ำตาลมะพร้าวกับน้ำตาลทรายความหวานไม่เท่ากันนะ
ใช่ หวานแหลมกับหวานนัว
ใช่
หัวเตรียมลง
เดี๋ยวจะได้ชิมเลยไงเพราะผักก็สุกแล้วปลาก็สุกแล้วแหละ
ใช่
แต่คนมีอายุก็ชอบผักนุ่มๆก็เคี่ยวไปก่อน
แต่เทโพมันต้องกินผักนุ่มนะ
ใช่
ต้องผักต้องนุ่ม
เหนียวเหนียวก็เคี้ยวไม่ไหวนะรุ่นพวกเราแล้ว
อืม
เนี่ยใส่หัวกะทิแล้วจะเป็นไง
มีรถตกหล่มอยู่หน้าร้านเจ๊อ๊อดนะ
<laughs> ติดกับแล้ว
ผักบุ้งตอนแรกเหมือนเยอะเลยเนาะเหลือแค่นี้เองอะ
ใช่พอทำใช่ ใครไม่รู้ว่าทำไมตัก
ที่อยู่เมื่อกี้อยู่เรียกว่าแทบจะเต็มเข่งอะเหลือแค่นี้
ราคาสูง เต็ม
เข่งนึงอะเนาะ
ก็20 มัดเลยอ่ะอาจารย์
20 มัดลงมาอยู่ในหม้อ
ลูกค้าจะเอาสับปะรดไปทำเซา
เดือดแล้วครับ
ข้นเลยนะอาจารย์
เข้มข้น ที่ใส่หัวลงไปไม่ทันคน ไม่คนละ อันนี้ก็ง่ายแล้วไม่ต้องเคี่ยวมากแล้วเนาะ
ใช่
เพราะว่าผักบุ้งมัน นิ่มแล้ว
เปรี้ยวแต่ไม่หวาน
แต่งหวานหน่อย
ใช่
เพราะเมื่อกี้มันลงไปทั้ง มะขามทั้งมะกรูดไง
ใช่ ลูกค้ามาตามไม่ได้ละผัดฉ่าปลากาย <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไร
นักวิ่งนะเห็นแต่งตัวตรงไปเดี๋ยวไปวิ่งก่อนแหละ
น่าจะ
เพราะนี่เท่าไหร่ตี 4ไง
มาเร็วมากนะ
นี่ตี 4:30วิ่งเสร็จ6 โมง
ก็ไม่หวานเลยอะ เปรี้ยวนำอย่างเดียวเลย
ตอนนี้แต่งรถหน่อย ปรุงยากไหม
ยาก เป็น เหมือนแกงส้มอะปรุงยากมากไอเนี้ย
ใช่ใช่
แกงคั่วง่ายง่ายกว่า แกงคั่วง่ายกว่าเยอะ หม้อใหญ่อะมันปรุงยาก ไม่เหมือนเราทำนะ ที่บ้านนิดๆหน่อยๆมันก็ง่าย
ดีไม่เป็นไรค่อยๆปรุงไป
ใช่
ปรุงไปชิมไป
กว่าจะเข้าที่อ่ะอิ่มเลย
อิ่ม
<laughs> ชิมน้ำแกงอิ่ม
นี่เหมือนปลามันจมลงไปข้างล่างนะ
ใช่
ปลามันหนักกว่าผักบุ้ง เวลาตักต้องควานนะเนี่ย
ก็ไม่หวาน
ยังไม่ละลายเปล่า
ใช่น่าจะประมาณนั้นไม่หวานไม่เค็ม
น้ำตาลก้อนอยู่ข้างล่าง
หวานน้อยนะเนี่ย เคี่ยวไปเรื่อยๆ
น่าจะได้ที่แล้ว
ลองชิมอีกทีเพื่อความมั่นใจ
น้ำตาละลายแล้วนะเนี่ย
ก็ไม่หวานหรอกอาจารย์ อะไรแล้วแต่ก็ไม่ได้เอาหวานนำอ่ะ เปรี้ยวนำ
เที่ยวนำ
โอเคไหมนะ
ใช้ได้ใช้ได้
เรียบร้อย
นี่ก็ นี่มีเทโพ
นี่ของโปรดอยู่ในกระทะ
อะไรวะ
ปลากาย
ลวกสดๆร้อนๆเลยปลากาย จะตักลูกมะกรูดแล้วปลาหายไปไหนอาจารย์
<laughs> ปลามันหนักนะมันอยู่ข้างก้น ปลามันจม
ใช่
มันดำน้ำแล้ว
เดี๋ยวก่อนหาก่อน
นี่ฮะแบบโบราณ ปลาทูกัง
อันนี้ชิ้นหนึ่งแล้วได้ทิ้งแล้ว
อันนี้แหละไอชิ้นที่บอกจะทิ้งอ่ะอันนั้นแหละ
ใช่
อันนี้แหละอร่อยผมว่ามันเป็นตรงท้องใช่ไหม
ใช่
เลยบอก พี่อ๊อดอย่าทิ้งเอาผมจะกินตรงนั้นแหละ
เพราะเราทิ้งหมดทุกครั้งเลย
<laughs>
หายไปไหนก็ไม่รู้
ชิ้นใหญ่ดี
ไม่ใช่
<laughs> นี่ก็เอาไม่ใช่
ไม่ใช่
หาอย่างกับงมเข็มมาในมหาสมุทร
ใช่ ไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
มันก็ชิ้นใหญ่อยู่เนาะ
ใช่
ถ้าอย่างวันนี้เจ๊อ๊อดจะตักไปกินเอาเมนูไหนกินเนี่ยอันนี้มั้ง
อันนี้กับขิง
อันนี้ก็ขิงใช่
ปลากาย บ่อยแล้วเบื่อแล้ว
ปลาไก่ขาย น่าจะขายหมดอ่ะ
ขายหมดไม่เคยได้กิน หาไม่เจออาจารย์อ่ะเอาเนื้อไปมั่งแล้วกัน
เอานะเอาละเอาละตามสะดวก
ไม่รู้อ่ะ
เสียเวลาเจ๊อ๊อดเดี๋ยวจะมีอีกเมนูนึง
วิ่งหนีแล้ว เนี่ยเอาเนื้อปลาไปเยอะๆเผื่อพี่โดโด้เขาไม่มีก้าง
โดไม่กินไม่ต้องให้ผมเยอะ
เหรอ
โดกินไม่เป็น
เอาแกงไม่เป็นเลย
ฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆ
เผ็ดได้ไหมเผ็ดเขาได้ไหม
กินเขาชอบเขากินรสจัดอยู่แล้ว
เออ วาย
นี่ครับไปเดี๋ยวไปทานที่บ้าน ขอบคุณเจ๊อ๊อดคร
จ้าสวัสัดีค่ะ
บ
FC ทุกท่านนะคะ